สำหรับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยนั้นนะครับภาษาหลักที่ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันก็คือภาษามาลายูแต่ว่าที่ผ่านมากลับไม่ค่อยมีสื่อที่ใช้ภาษามาลายูในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับมาวันนี้ในขณะที่กระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพกำลังเริ่มขึ้นทำให้สื่อมวลชนเริ่มผลิตสื่อที่ใช้ภาษามาลายูเพิ่มมากขึ้นติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับ
สาม สอง หนึ่ง Assalamualaikum dan salam hormat.
รายการรายัตปัตตานี หรือเสียงประชาชนปัตตานี ของทีมอามานกรุ๊ป ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ภาษามาลายู ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นหนึ่งในความพยายามสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ โดยใช้ภาษามาลายูในรายการโทรทัศน์ประเภทเสวนา เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าเราใช้ภาษามลายูที่สามารถสร้างความเข้าใจให้กับคน ได้นี่ผมว่ามันก็เป็นเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะ สร้างความเข้าใจสร้างจิตสำนึก ให้เขาได้รับรู้ว่าปัญหาที่มาเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เกิดขึ้นเนื่องจากอะไร
ภาษามาลายูนั้นเป็นภาษาที่คนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน และเพิ่งจะถูกใช้ในการสื่อสารผ่านสื่อในช่วงหลัง และถูกตั้งความหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ เพื่อเปิดพื้นที่กลาง เพื่อสร้างบทสนทนาสำหรับคนในพื้นที่ตามแนวคิดสื่อสารเพื่อสันติภาพ
ณ ปัจจุบันนี้นี่หลังจาก เรื่องสันติภาพเรื่องการเจรจาเรื่องการพูดคุยนี่มันชัดเจนในระดับหนึ่งผมคิดว่ามิติของภาษามาลายูนี่ ส่งเสริมได้มาก อย่างเช่นในสภากาแฟในร้านกาแฟอะไรต่างๆแต่ณวันนี้นี่ผมคิดว่า ภาษามาลายูเป็นกลไกหนึ่งที่จะขับเคลื่อนเรื่องสันติภาพ รากหญ้าจริงๆแล้วก็ภาษานี่มันมันเป็นองค์ประกอบแค่นั้นเองแต่ว่าพื้นที่เนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญถ้าพื้นที่เปิดเนี่ยผมว่าภาษามาลายูน่าจะเอื้อต่อสันติภาพมาก
เราก็มีการผลิต หนังสือพิมพ์ นะครับชื่อว่าซีนารันหนังสือพิมพ์ฝึกปฏิบัตินะครับสำหรับการผลิตนักข่าวและสื่อภาษามาลายูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราหวังว่าจะมีส่วนในการกระตุ้นให้คนในพื้นที่เนี่ยได้ร่วมกันผลิตสื่อและก็ ติดตามอ่านและก็สนับสนุนในเรื่องของการเขียน สื่อภาษามาลายูให้มากขึ้นในพื้นที่นะครับควบคู่กับการสื่อสารด้วยภาษาไทยนะครับ
ขณะที่กระบวนการการพูดคุยเพื่อสร้างสันติภาพในระดับผู้นำกำลังริเริ่มขึ้นในระดับพื้นที่นั้น คนจำนวนไม่น้อยก็พยายามร่วมมือกันสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น และหาทางออกร่วมกันผ่านการสนทนาสาธารณะในระดับต่างๆ ด้วยภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา ในวันที่ภาษามาลายูกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสันติภาพเช่นนี้ ปรากฏการณ์สื่อสารด้วยภาษามาลายูบนพื้นที่สื่อที่เกิดขึ้น จึงเป็นสัญญาณแห่งความหวังหนึ่งที่ชายแดนใต้ นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานีรายงาน